ดาวตบสาวบราซิลฝากความในใจถึงแฟนวอลเลย์บอลชาวไทย พร้อมประกาศเป้าหมายหลังเข้ารอบ 8 ทีม VNL 2023 ควันหลงหลังจบการแข่งขันศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2023 สัปดาห์ที่ 3 นัดที่ 4 ซึ่งไทยเป็นเจ้าภาพณสังเวียนอินดอร์สเตเดียมหัวหมากทีมชาติบราซิลอันดับ 3 ของโลกเอาชนะทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยอันดับ 15 ของโลก 3-0 เซต 25-20 25-16 และ 25-23 ทำให้บราซิลเข้ารอบ 8 ทีมสุดท้ายด้วยการจบอันดับ 4 จาก 16 ทีม ก่อนเดินทางกลับกาบีหัวเสากัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงบราซิล ได้เผยถึงความประทับใจที่มีต่อแฟนวอลเลย์บอลไทย หลังจากได้รับการต้อนรับและเสียงเชียร์อย่างอบอุ่นตลอดสัปดาห์ที่ 3 ที่มาแข่งขันในไทยว่าฉันรู้สึกดีใจที่ได้มาประเทศไทยสิ่งสำคัญคือเราได้พัฒนาขึ้นเรื่อยๆ และตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่จะคิดไปถึงรอบสุดท้ายการมาเล่นในสนามที่ไทยแตกต่างกับที่อื่นไหม แตกต่างอย่างมากค่ะเราชอบเล่นที่เมืองไทยมากๆค่ะกองเชียร์ไทยคนไทยพวกเขาเจ๋งสุดๆไปเลยทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเล่นในบ้าน และแน่นอนว่าเมื่อเราต้องเล่นกับทีมชาติไทยมันค่อนข้างยาก เพราะเรารู้ว่าทีมชาติไทยจะเล่นดีขึ้นเมื่อเล่นในบ้าน แต่เรารู้สึกมีความสุขสุดๆที่ได้มาเล่นที่นี่เราหวังว่าจะไม่ได้แค่มาแข่งขันที่เมืองไทย แต่หวังว่าครั้งหน้าเราจะมีเวลาอยู่ในเมืองไทยมากกว่านี้ ทั้งไปเที่ยวทะเลชายหาดและที่อื่นๆ เรารู้ว่าประเทศไทยมีสถานที่สวยงามมากมายส่วนนุสราต้อมคำมือเซตทีมชาติไทยเธอเป็นเพื่อนที่ดีมากดีมากหวังว่าจะได้มีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน ส่วนเป้าหมายในการลุ้นแชมป์วอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 ของบราซิลกาบีตอบว่าแน่นอนเราคิดถึงการเป็นแชมป์แต่มันก็ต้องคิดไปทีละขั้นเรามีอีกหลายอย่างที่ยังต้องพัฒนาเพื่อให้เล่นได้ดีขึ้นเราต้องมีเวลาเตรียมทีมมากกว่านี้ และปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่ผิดพลาด แต่เราก็มีผู้เล่นและทีมงานที่ดีมากนั่น คือสิ่งที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จเรามาดูกันต่อไปนัดแรกของรอบ 8 ทีมพบจีนอันดับ 6 ของโลกวันที่ 13 กรกฎาคมนี้ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเราต้องแก้ไขจุดบกพร่อง และเราจะไปสู่รอบไฟนอลกันค่ะ ยอดดาวตบลูกยางสาวบราซิล ได้ทิ้งท้ายถึงคนไทยที่คอยส่งเสียงเชียร์และเรียกชื่อเธอดังๆในสนามว่าฉันอยากจะขอบคุณกับพวกคุณวิเศษมากๆฉันรักคุณมากๆค่ะฉันหวังว่าจะได้กลับมาเจอพวกคุณอีกมีเวลาถ่ายรูปและมีความสุขด้วยกันมากกว่านี้